สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกวิชาภาษาไทยกันนะคะ แต่ก่อนที่จะไปทำแบบฝึกนั้นเด็กๆลองทบทวนพยัญชนะกับสัญลักษณ์ดู คุณครูเชื่อว่าเด็กๆสามารถทำได้ โดยให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพกับพยัญชนะที่อยู่บนเสื้อคุณแม่ค่ะ ส่วนใบงานใบต่อไป เด็กๆเขียนพยัญชนะตามรอยประ แล้วโยงเส้นจับคู่ภาพเด็กที่มีรูปร่างลักษณะเหมือนกัน ให้ตรงกับพยัญชนะเดียวกัน แล้วเรามาทำใบงานกันที่โรงเรียน
คำชี้แจง 1. ฝึกอ่านสะกดคำวันละ 5 คำ 2. อ่านทุกวันศุกร์ 3. ผู้ปกครองต้องเซ็นชื่อทุกครั้งที่เด็กฝึกอ่าน 4. ครูทบทวนและเซ็นชื่อทุกครั้งที่เด็กฝึกอ่าน 5. ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูหมวยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกอ่านสะกดคำกันค่ะ ช่องที่ 1 พยัญชนะ ช่องที่ 2 สระ ช่องที่ 3 ประสมคำ พยัญชนะรอเรือ อ่านออกเสียงว่า รอ สระอา อ่านออกเสียงว่าอา ผสมคำได้ รอ อา รา อีกครั้งนะคะ รอ อา รา อีกครั้งนะคะ รอ อา รา ช่องที่ 1 พยัญชนะ ช่องที่ 2 สระ ช่องที่ 3 ประสมคำ พยัญชนะงองูอ่านออกเสียงว่า งอ สระ อา อ่านออกเสียงว่า อา ออกมาเป็นประสมคำเป็นงอ อางา อีกครั้งนะคะ งอ อางา อีกครั้งนะคะเด็กๆ งอ อางา ช่องที่ 1 พยัญชนะ ช่องที่ 2 สระ ช่องที่ 3 ประสมคำ พยัญชนะหอหีบ อ่านออกเสียงว่า หอ สระอา อ่านออกเสียงว่าอา ผสมคำได้หอ อา หา อ่านซ้ำนะคะ หอ อา หา อีกครั้งนะคะ หอ อา หา ช่องที่ 1 พยัญชนะ ช่องที่ 2 สระ ช่องที่ 3 ประสมคำ พยัญชนะผอผึ้งอ่านออกเสียง ผอ สระอาอ่านออกเสียงอา ผสมคำได้ผออาผา อีกครั้งนะคะ ผออาผา อีกครั้งนะคะเด็กๆผออา ผา ช่องที่ 1 พยัญชนะ ช่องที่ 2 สระ ช่องที่ 3 ประสมคำ พยัญชนะสอเสืออ่านออกเสียงว่าสอ สระอาอ่านออกเสียงอา ประสมคำได้สออาสา อีกครั้งค่ะสอ อา สา อีกครั้งนะคะสอ อา สา เด็กๆคะเด็กๆทบทวนอ่านกันทุกวันนะคะ วันนี้ครูหมวยไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ